ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามรัฐบาลไทยเฮา กับเซียนไชยวานเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาการหลุดนะพี่น้องเซียนไชยวาน นะครับ ครับเมื่อวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะสิบหกที่ผ่านมาเมษายนสองห้าหกเจ็ด ครับรัฐบาลไทยเฮาออกเก้าสี่สาม ห้าเก้าแปด ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะพี่น้องได้เจ็ดสองเก้าหน้าครั้งที่สองเจ็ดสองเจ็ด ท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งห้าสี่ท้ายครั้งที่สองสองศูนย์ศูนย์พี่น้อง ครับ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับใครได้เบิ่งได้ติดตามก็ได้เฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพียเจ็ดเก้าเพียมาเพียเจ็ดเก้าเพีย <laughs> ครับส่วนวิ่งบน วิ่งบนล่างวิ่งสะศูนย์กับสามกับลุดเนาะพี่น้อง บ่มาจักตัว นะครับ เอามื้อนี้ก็ได้มาแล้วครับเตรียมผ้ามาตามต่อเนาะครับเนาะงวดวันที่สอง พฤษภาคมนี้เนาะครับเนาะ ครับสองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด เลขเด่นเซียนไชยวานนะครับ บนล่างวิ่งนะครับ สองกับห้านะครับ สองกับห้าเน้นที่ห้าพี่น้อง สองกับห้าเน้นที่ห้า คือเก่าด้วยพี่น้องอย่างละสี่ตัวสี่ชุดนะครับ ก็มีสอง สองศูนย์ ครับ สองหนึ่ง สองหก สองแปดนะครับ ส่วนหลักห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปดนะครับ สี่ชุดสี่อย่างละสี่ชุด เน้นที่หาพี่น้อง ห้าหนึ่งห้าแปดนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะมีแค่นี้นะครับ ครับวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะครับเนาะเลขเด่นเซียนไชยวาน ครับบนล่างวิ่งรูดสองกับห้าเน้นที่ห้านะครับ ครับหลักสองเฮามักเฮาก็ได้พี่น้องเด้อสองศูนย์สองหนึ่งสองหกสองแปด ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าหกห้าแปด ครับเน้นห้าหนึ่งห้าแปดพี่น้อง เอาที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมคือพ่อแต้มว่าละมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับเนาะ ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับ ขอให้เขาขอให้ปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม